สวัสดีครับ ท่านเคยประสบปัญหาเดียวกันกับผมไหมครับ เคยแบบอยากได้แว่น Gatorz ซึ่งแบบราคามันก็สูงมากพอสมควร กว่าจะได้แต่ละรุ่นแต่ละอันมาเนี่ยต้องเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมากพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ช้อปปิ้งผ่านโปรแกรม Shopee นะครับหรือแอปพลิเคชัน Shopee เนี่ยมันมีโปรแกรมหนึ่งสามารถผ่อน 0% 5 เดือนเงี้ยหรือถ้าท่านใดแบบอยากยาวๆเลยก็ 12 เดือน แต่ว่ามันจะเสียดอกเบี้ยครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกโปรโมชั่นไหนนะครับแต่ว่ามันกรณีที่แบบเราอยากได้ของถูกจริง ๆ ปรากฏว่าไปเจอของปลอมนะครับ ผมเองก็เคยสั่ง pre-order มาเช่นกันก็ผิดพลาด pre-order 15 วันรอประมาณ 20 กว่าวัน พอของมาถึงปุ๊บแกะมาได้แว่น Gatorz แบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะซื้อผ่าน Shopee นะครับ ดูร้านดีๆ ถ้าเป็นชื่อร้านลักษณะนี้ไม่ใช่ นะครับ อย่าไปหลงเชื่อและอย่าไปหลงซื้อนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมแนะนำลิงก์ไว้แล้ว ดูเฉพาะร้านที่มีชื่อว่า Gatorz Eyewear นะครับ เท่านั้น หรือว่าถ้าท่านใดอยาก pre-order ก็ไป pre-order ที่เพจ Gatorz Thailand ก็ได้นะครับ ถ้าท่านอยากได้รุ่นที่ท่านชอบนะครับ แต่ก็ รอนานนิดนึงนะครับ แต่ก็จะได้แว่นรุ่นที่ท่านต้องการนะครับ ตัวนี้ Gatorz Marauder ครับยังมีจำหน่ายอยู่ในแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ ท่านใดที่อยากจะผ่อน 0%อยากจะผ่อนผ่าน S Pay Later นะครับ ก็สามารถทำได้ไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ ระวังของปลอมกันด้วยนะครับ 9.9 นี้ส่วนลดเยอะมากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อร้านที่มันบอกว่าร้านราคาถูกกว่าปกตินะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ไปเก็บคูปองไว้นะครับ ไปเก็บคูปองไว้เดี๋ยววันที่ 9.9 เรามาช็อปกัน บางท่านอาจจะได้ส่วนลดถึง 3,000 หรือ 4,000 บาทเลยนะครับ ต่อแว่น 1 อันนะครับผม ถ้าท่านชื่นชอบแว่นท่านก็ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ของปลอมเหมือนกับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ